เราจะมีกิจกรรมอะไรเด็ดๆรับรองลุยนักกันแน่นอนพรุ่งนี้ โว้ปลาเก๋าครับปลาเก๋าเก๋าได้นี่มันกันนี่ตัวนี้ เก๋าดอกแดงครับเก๋าดอกแดง มาแล้วครับ สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ อยู่บ้านเราไม่ขึ้นเขาก็ลงเล ในนี้ผมเดินทางมาอยู่ที่เกาะสุกรครับอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง ในนี้ผมมีภารกิจที่จะมาตามหาผู้ชายคนหนึ่งครับ เขาเป็นไตเรือที่มีความชำนาญในเรื่องของท้องทะเลอย่างมาก จนชาวเกาะสุกรนี้ให้ฉายานามเขาว่า โต๊ะเล่ครับ โต๊ะเล่ท่านผู้ชมรู้จักไหมว่าหมายความว่าหรือโต๊ะเล่คือ คนที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญในการหาปลามากๆ หรือว่ามีประสบการณ์ในการหาปลาเป็นเวลานาน ก็จะให้ฉายานามนี้ครับ โต๊ะทะเล นั่นก็คือ บังเกา ภารกิจแรกของเรา ไปตามหาบังเกากัน ไป สวัสดีครับ จะรู้จักบังเกาไหมครับ
จ้า
ซึ่งบังเกาอยู่บ้านนั่นเลยนะ
ก็บาง ไอ้ ก็ไปบอกเล่อะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็จับมือทันที เจอเที่ยงลือน้ำไปไกลถึงยุโรปตอนใต้เนอะ
อัดด้วย
มาแล้วครับ ตอนนี้บังเกาไปเอาเรือมาจากท่าเรือ ซึ่งก็ มารับเราเตะหาดทรายทอง นี่เรือบังเกาใช่ไหมครับจำเรือลำนี้ไว้ดีๆนี่แหละเรือไต่เกาเท้าทะเล ดูเนียมดีครับ นี่เรามีดูเนียม เจ้าเกาะสุกร ลำนี้เลยครับเรือบังเกาเดี๋ยวเราจะไปตกปลากันแล้วก็มีอีกหลายคอนเทนต์ที่สนุกสนานรับรองทั้งสนุกสนานทั้งความสวยงามทั้งความรู้ครบถ้วนใน EP นี้อย่างแน่นอน ไปเดี๋ยวตะเลดรังกัน พร้อมแล้วไหมครับบังเกา ไอ้ยา ไป โอ้ เป็นความโชคดีครับท่านผู้ชมเราเจอปลาโลมาครับ ไม่ใช่ปลาโลมาธรรมดาปลาโลมาสีชมพูด้วย โอ้มันขึ้นค่อนข้างไกลครับแต่ว่าอยากให้ท่านผู้ชมสังเกตที่มันจะเป็นสีชมพูอยู่ตัวนึงครับมีไล่ตัวเลยเป็น10เลย โอ้นี่ตอนนี้เราอยู่ลัง กอมูมาประมาณ2 ไมล์ทะเลครับก่อนที่จะถึงกอเปตราก็ตรงนี้ ไต่กาวว่า จะเจออยู่บ่อยครับปลาโลมาแต่น้อยครั้งมากๆที่จะได้เจอปลาโลมาสีชมพู ถือเป็นความโชคดีของอยู่บ้านเราไม่ขึ้นเขาก็ลงเลครับ พอเห็นแล้วมันสบายใจครับผมว่านี่แหละคือทรัพยากรที่ ต้องดูแลรักษา นอกเหนือจากปลาพยูนของมันเราแล้วก็คือปลาโลมาครับ ปลาโลมามันเป็นสีชมพูโดยเป็นอะไรแต่ว่า หาชมได้ยาก ของทะเลตรังครับ สวยงามมากๆ ตอนนี้เรามาถึงไม้แรกของเราในวันนี้แล้วครับตรงนี้ก็เรียกไม้ได้ครับบังเกา
เนื้อจังกาบนะตรงนี้
เนื้อจังกาบใช่ไหมครับ
นูจังกาบซึ่งนี่อยู่ตั้งติดเนื้อมัน
อยู่ทางติดเนื้อของกอจังกาบ
เนื้อจังกาบ
ก็ตรงนี้ก็มีเจอไหมอ๋อเนื้อจังกาบเลยนะบังเกานะ
กับนั่นแหละ
ซึ่งเราว่างได้เป็นพิเศษมั้งครับสำหรับไม้นี้
กับไม้เลยว่ามาหากับข้าวก่อนส่วนทำกับข้าวมื้อเที่ยง
อันนี้สำคัญนะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่น
สำคัญของทีม บังเกาบอกว่ามีเมนูเด็ดที่นำเสนอไหมบังเกาเมนูอะไรนะ
แล้วก็ เดี๋ยวเราแกงส้มมากินแกงส้มปลาซากเลย
<laughs> ถ้าเคยมาบางกาวนี่ถ้าว่าไม่ได้กินแกงส้มแสดงว่ามาไม่ตึงครับ
<laughs>
โอเคลองวอร์มกันแรกก่อนไหมบางกาวไม่แรก
ลองว่าแรกครับกินไม่กินก็
กับข้าวก่อนครับ
ค่อยว่ากัน
ไปมา
<laughs>
โอ้ย โอ้ดีนะไม่ก้าวไป
ผมไม่มีอะไรดีว่านี่เลยผมมีอยู่ที่เดียวนี่ครับ
ก็เลยเดี๋ยวเราแหวตกปลากันเตจังกาบครับก็ได้ลูกปลามา พอสมควรนะของเขานะ
อ่าครับครับ
ก็ถือว่า เป็นการว่อมเกลืองครับ ก็ เลยเดี๋ยวก็ได้กินแกงส้ม
ได้กินแกงส้มปลามาแล้ว
ได้กินแกงส้มฝีมือบางเก้าแล้วย่านี่ผมมาถึงผมบายใจแล้วนี่บางเก้าเรากินแกงส้มตื่นแล้ว
<laughs>
ก็หลังอย่างนี้เราจะไปไหนกันต่อครับบางเก้า
ถ้าเราไปขึ้นเกาะตะเกียง
เกาะตะเกียง
อ่า
อยู่ส่วนไหนของตองทะเลตรังครับบางเก้าเกาะตะเกียงนี่
ถ้ามันเป็นช่วงเกาะเล่าเลี้ยงเกาะตะเกียง อ่า
ก็ถือว่าเป็นเกาะที่อยู่หน้านอก
เป็นเกาะที่ท่องเที่ยวที่ว่าเขาดูปะการังไง
ครับ ซึ่งบนเกาะนี้ก็จะไม่มีคนครับท่านผู้ชมเป็นเกาะส่วนตัวของเราในวันนี้
ไม่มีคน
ก็ในระหว่างเดินทางไปเกาะตะเกียง เราก็จะหลากปลาไปด้วยใช่ไหมครับบางเกา
นั่นแหละนั่นแหละ
เพื่อโชคดีครับได้ปลาตัวโตๆขึ้นมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นกัน ก็ ไปเลยมั้งครับประมาณกี่นาทีครับเกาะตะเกียง
ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
ครึ่งชั่วโมงครับเดี๋ยวเจอกันที่เกาะตะเกียงจังหวัดตรัง ไป ครับตอนนี้เราแก่ตึงชายหาดของเกาะตะเกียงแล้วครับท่านผู้ชม โอ้น้ำไส้กริบเลยไม่ใช่บอกว่าน้ำไส้กริบเดี๋ยวเราจะอาจจะพาสน็อกเกิลลงไปดำน้ำเล่นๆกันด้วย ก็แต่ว่า ตอนนี้เราอาจจะมีอุปสรรคครับเล็กน้อยก็คือรองข้าวที่จะข้าวเรือไปเทียบชายหาดนั้นมันมีรองแต่ว่าเล็กนิดเดียวจริงๆ เดี๋ยวเรามาดู ฝีมือของไต่เก๋าในการเสียบข้าวเพื่อไปข้าวที่ชายหาดเพราะว่าน้ำตรงนี้ก็เหลือพันหัวลงแล้วครับ พอระดับน้ำค่อนข้างที่จะเตือน นี่ก็เหล็กเดียวจนนี้อีกเหล็กเดียวดังตึ้งเหล็กเดียว <laughs> ก็จะมีรองเดี๋ยวเราย้ายไปข้าวรองโน้นเดี๋ยวขึ้นไปเทชายหาดของเกาะตะเกียงครับ
เดี๋ยวยายเรือ
ย้ายเรืออ๋อ ใต้ลงลำนู้นครับ เรามาส่งลำวันนี้ผ้าลำนุยลำหนึ่งกับลำปีลำหนึ่ง ก็ ไต่เก้าตัดสินใจใต้ลงลำเล็กครับเดี๋ยวผมกับทีมงานตากองจะลงไป เทเกาะตะเกียงโดยเรือลำนู้นนวเรือมาแล้วเรือมาแล้ว เป็นเรือกล้องหนองดำนี่ครับอุปกรณ์ในการ ดำน้ำของเรา คนนี้แล้วไปเดี๋ยวเราชมบรรยากาศที่เกาะเกียงกัน สำหรับ ข้อมูลของเกาะเกียงนี่นะครับท่านผู้ชม บอกตามตรงว่า ไม่มีครับ มัน ไม่จำเป็นนะผมว่า แค่เราได้พาตัวเอง พา เพื่อนฝูง ขึ้นมาที่ชายหาดแห่งนี้แล้วก็มารับลมเย็นๆฟังเสียงคลื่น สัตว์ หาดทรายขาวๆ น้ำใสๆปะการังสวยๆ ล้อมรอบด้วยธรรมชาติ ผมว่า ข้อมูลคงจะไม่จำเป็นครับสำหรับจุดๆนี้ สักนิดก็แล้วกันนะครับเกาะเกียงนี่ก็อยู่ในอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังอันนั้น ก็คือข้อมูลพื้นฐาน เป็น เกาะที่อยู่ในเขต อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตรา เกาะตะเกียงนี่เป็นเกาะเดียวนะครับ ที่มีประภาคาร ประภาคารก็คือ หอคอยที่มีไฟส่องแสงสว่างให้กับนักเดินเรือครับ เป็นเกาะเดียวเลยของจังหวัดตรังที่มีประภาคาร ก็ไม่อยากพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากมายครับ เห็นไหมครับนี่ snorkel ครับ เอามาทำอะไรครับ ดำน้ำครับ ไป ประทับใจครับสำหรับการดำน้ำเดี๋ยว EP หลังๆจะมีการดำน้ำเกิดขึ้นอีกแล้วนะ EP <laughs> กันมาผมจบแล้วเรียบร้อยครับท่านผู้ชม บางนุ่นเดือดร้อนหลาเลยทีนี้ <laughs> หลังจาก กินข้าวเสร็จ ก็ แกงคั่วพริกครับเล็กเดียวหลังเราวงกินกัน ที่ด้านหน้าเรือเลย ก็ตกปลากันมาประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับตอนนี้ก็ประมาณเวลาประมาณ 4 ทุ่ม รู้สึกว่า นั่งตาจะย้อนนะ
เกงคั่วพริกตำเหลือง
แกงคั่วพริกตำเรือง ตรงนี้คือด้านหน้าของเกาะเราเลี้ยงครับ เดี๋ยวเราจะ เอ็นล่างไปพลางตกปลาไปพลาง ก็มาชมแสงแรกของวันครับ ในวันพรุ่งนี้เราจะมีกิจกรรมอะไรเด็ดๆรับรองลุยนักกันแน่นอนพรุ่งนี้ เราเจอกันครับพรุ่งนี้เช้าสำหรับค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
ผมโรมจริงด้วย
ตาแจงเลย
กระเทยมานอนฝน
มาแล้วครับมาแล้วครับ ไหนบังเขา ติดแล้วใช่ไหมครับเยอะเยอะเยอะบังเขาเยอะ มีไส้ไหมมีไส้ไหมตัวนี้ โอ้ปลาเก๋าครับปลาเก๋าเก๋าได้นี่บังเขานี่ตัวนี้ เก๋าดอกแดงครับเก๋าดอกแดง มาแล้วครับ โอ้ลอยมาแล้วลอยมาแล้ว นี่ยกขึ้นมาเลยยกขึ้นมาเลย มาเลยครับมาเลยครับ เก๋าเก๋าเก๋า โอ้ นี่ครับ
3 โลเรือได้นะ
ประมาณกิโลได้บ้างครับ
3 โลเรือได้
ประมาณ3 โลว่าครับมีไส้แล้วตัวนี้มีไส้ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่มาก นี่ฝีมือไต่เก้าครับไต่เก้าชูที่ครับ
ได้ตอนนี้
เอาผมช่วย ก็หลังจากช่วงเช้าครับเราก็มาลาปลาไปตกปลาไปจิกกันก็พอห้องปากห้องคอก็ได้ ปลาเก๋าบางปลาซากบางหลากหลายชนิดนะครับบางครับมีลูกปลามีได้ด้วย
อะไร
ก็ตอนนี้เวลาประมาณ บ่าย 2ครับ เราก็คาดว่าจะวิ่งเรือ กลับไปที่ ท่าเรือตะเซะ ก็สำหรับทริปนี้ครับ ผมก็เหตุผลหลักๆเนี่ยที่มานี่ก็คือ หนึ่งคือมาตามหาบังเกาครับผู้ที่ได้รับฉายานามว่า ท้าวทะเล <laughs> ทางลองจองกันเลือกเกิน <laughs> ก็แล้วก็อีกจุดประสงค์นึงคือมาชมความสวยงามของท้องทะเลตรังครับผมได้ เห็นหาดทรายขาวๆเห็นปะการังสวยๆที่เกาะตะเกียง ผมได้ซึมซับ สายลมอุ่นๆที่ท้องทะเลตรังเห็นน้ำใสๆได้ตกปลามีกิจกรรมหลากหลายกิจกรรมครับ แล้วนี้เราต้องขอขอบคุณ บังกาวมากๆเลย บังกาวนี่ไม่ใช่จองคิวง่ายๆนะครับท่านผู้ชมถ้าว่าจองคิวบังกาวนี่ต้องโทรล่วงหน้า อย่างน้อยต่อได้บางครับอย่างน้อยกี่วันครับ
เออต้องเป็นเดือนแล้วครับ
อย่างน้อยต้องโทรล่วงหน้าเป็นเดือนครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรให้ด้านหลังเลยเบอร์โทรไตเก้า แต่ว่าต้องโทรล่วงหน้าครับเพราะว่าบางกาวคิวแน่นซะเหลือเกิน เราก็มาได้เจอบางกาวในรอบนี้ก็ถือว่าโชคดีมากๆเพราะไม่ได้เขตตกปลาใช่ไหมบางกาวมีท่องเที่ยว
ครับ ครับ มีท่องเที่ยวดูปะการังได้กัน
ครับ
ไปเที่ยวเกาะเที่ยวไรได้
แล้วก็แกงส้มแกจะได้กินไหมบางครับ
อ่า แกงส้มก็ได้กิน เออไปตกปลาแกงปลากินกันในเรือ
มันครับ
ได้
แต่นี่ก็มีความสุขแล้วนะบางครับนะ
อ่าครับผม
มีปลาที่เราว่าขึ้นมาเอง
นั่นแหละ
เอามาตึ้งทำกินกันสดๆมันก็เป็นอะไรที่มีความสุขเพราะว่า
อ่า
มาตรการรู้ๆไม่สามารถสร้างสรรค์ให้ได้ใช่ไหมบางครับ
อ่านั่นแหละนั่นแหละ
จะเจอไหมครับท่านผู้ชม ใน EP หน้าวันเสาร์หน้าเวลา 11 นาฬิกาสำหรับวันนี้ ผมกับบางกาวแต่การทีมงานอยู่บ้านเรา ไม่ขึ้นเขาก็ลงเลทุกคน ต้องก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม